สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้เป็นวันอะไรนะอุโบงของญี่ปุ่นนะคะวันหยุดหน้าร้อนของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เป็นภาษาว่า เดือนหยุดอุโบงของหน้าร้อนญี่ปุ่นนะคะก็จะมีงานต่างๆมากมายนะคะทุกจังหวัดเลยนะคะ นี่ก็คือจะเป็นจังหวัดที่มีย่าอยู่นะคะเขาก็จะมีโอมัตสึรีนะคะ ก็จะเป็นประเพณีของญี่ปุ่นนะคะหน้าร้อนทุกปีเลยนะคะเขาจะมีงานแบบนี้ทุกปีเลยนะคะทุกท่านค่ะ ดูสิสาวญี่ปุ่นน่ารักกันทั้งนั้นเลยเหมือนตุ๊กตา สาวญี่ปุ่นก็น่ารักนะคะ มีแต่เด็กน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็จะเป็นเด็กนักเรียนนะคะ ไม่ใช่ผู้ใหญ่นะคะก็จะเป็นเด็กนักเรียน น่าสนุกมากเลยอ่ะดูสิเด็กนักเรียนทั้งนั้นเลยนะคะ ดูดิโอ้โห สุดยอด มันก็จะเป็นปีหน้าร้อนนักเรียนเขาหยุดโรงเรียนกันเนาะก็ก็จะพาเด็กๆมา รวมตัวกันหรือว่าทำประเพณีบ้านเขานะคะท่านขา ดูสิคะมีแต่คนคนโอ้โหมาเยอะมากเลยนะคะท่านขา มันก็จะเป็นวันหยุดหน้าร้อนของประเทศญี่ปุ่นนะคะก็จะมีทุกจังหวัดทุกเมืองนะคะที่ทำแบบนี้นะคะทุกท่านค่ะที่ญี่ปุ่นนะ ก็จะมีอาหารเอ่อร้านค้า ตามร้านที่เขาทำร้านใหญ่ๆนั่นแหละ แต่เขาก็จะเอามาตั้งขายข้างนอกนะคะ เป็นร้านเล็กๆ แล้วก็จะขายแบบถูกๆมากเลยนะคะ แบบว่าเด็กก็ซื้อได้ ผู้ใหญ่ก็ซื้อดีอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่แพงนะคะทุกท่านค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสามร้อยเยนเนาะก็คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ นี่ก็จะเป็นอะไรเนี่ยเอ่อขนมสายไหมเนาะเออขนมสายไหมก็ร้อยเยนนะคะยังไงร้อยเยนถูกๆนะคะ ก็เด็กๆก็ซื้อสนุกกันนะคะ ก็มีอะไรอีกมากมายหลายๆอย่างนะคะ ทุกท่านค่ะก็ถ่ายคลิปไม่ไหวนะคะ ผู้คนมากมายนะคะ ก็เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ ร้านขายเบียร์ขายเครื่องดื่มก็มีเยอะแยะนะคะ ทุกท่านค่ะ จะกินน้ำแข็งใสแล้วนะคะ น้ำแข็งใสญี่ปุ่นนะคะห้าร้อยเยน
ごひゃくえんになります。
はい。
ありがとうございます。
はい。ちょっと待ってね。
ありがとうございます。
はい。かわいい。YouTube、YouTube。น่ารักไหมคะ
ありがとうございます。
はい。เราสั่งน้ำแข็งใสแล้วนะคะ น่ารักเลยนะน่าจะชอบไปแต่
バイバイ。
<laughs> เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกท่านค่ะ น้องน่ารักมากเลย ได้แล้วน้ำแข็งใส เย้ เดี๋ยวทานแล้วนะคะ ร้อนๆคงจะอร่อยดีนะ โอ๊ยแฟนมิย่าไม่รู้ไปไหนแล้วพ่อใหญ่เนี่ย เมื่อกี้มิย่าก็โทรตามหานะคะ หายไปไหนอีกแล้ว โอ๊ยพ่อใหญ่นี่ก็ เออ น่าทานไหมคะ น้ำแข็งใสน้อง ดูพี่เขาเขาเขาขายของสิดูสิ โอ้ยเนาะ มีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นเลย เออน่ะโดโซ นี่ก็จะเป็นร้านขายเครื่องดื่มเหมือนกันนะคะทุกท่านค่ะ เราก็ไม่กล้าเข้าจะไปเนาะ ถ้าเข้าไปถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้ เออ <laughs> นี่ก็จะเป็นร้านขายซูชิเขาก็จะออกมาขายเป็นทำเป็นบาร์ข้างนอกนะคะ ทุกท่านค่ะน่านั่งเลยนะคะ ไงบรรยากาศเนาะก็อากาศตอนเย็นก็กำลังเย็นสบายนะคะ ก็ ออกมานั่งดื่มดริ้งกันข้างนอกกันนะคะ นี่ก็จะเป็นขายน้ำแข็งใสนะคะ น้ำแข็งใส เขาใช้เครื่องปั่นเอานะเนี่ยน้ำแข็งใสค่ะ ดูสิน้ำแข็งใส น้ำแข็งใสญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมีคนเก็บถังขยะด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะไม่ทิ้งขยะแบบว่าขว้างแบบว่า ไม่รับผิดชอบนะคะเขาก็จะมีคนดูแลถังขยะด้วยนะคะทุกท่านคะ คนเก็บขยะก็จะต่างหาก คนดูแลถนนก็จะต่างหากนะคะ เดี๋ยวเห็นไหม ดูความเรียบร้อยของเขานะคะ จะไม่มีขยะ จะไม่มีเศษกระดาษหรือว่า กล่องเครื่องดื่ม ทิ้งข้างถนนแม้กระทั่งเม็ดเดียวนะคะ แบบว่ามีคนทำความสะอาดตลอดเวลาน่ะ ทานราเมงกันนะคะ เราก็ไปดูเด็กๆเต้นมาก็ ท้ายก็มาทานราเมงเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะคะ สวัสดีจ้า